โอ้ยไป
สวัสดีครับ
ไปทางอื่นเหรอ
มืดค่ำแล้วครับประเทศนี้เพิ่งเข้าบ้านทั้งนี้ทีมงานสวนผลไม้เพิ่นนี่ครับแต่ละคนเลิกไปจักโมงครับมื้อนี้
เลิกมา
โอ้ห้าโมง
สี่ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงครับ
ป๊าดเฮ็ดงานจั่งใดครับจนตั้งแต่ว่าตั้งแต่ทัน
จะมืดแล้ว
มืดแล้ว
ได้แจ้งจนฮอดมืด
แม่นครับออกตั้งแต่ตี
งานปั่นแลมโบ้
อืมเฮ็ดงานไปแลมโบ้ติ
ตีห้า ตีห้าสี่สิบห้า
ครับ
เนี่ยเงินเดือนบ่รู้สิส่ำ
<laughs>
ชั่วโมงละยี่สิบ
ออก
สร้างหรือสิส่ำ
ออก
ครับ
ออกตีห้าสี่สิบห้าเลิกห้าโมง
เฮ็ดก็บ่รู้
อืม
เลิกห้าโมงครับห้าโมงพอดี
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งมั้งพี่น้องมืดแล้วเด้อครับพุ่นน่ะได้เปิดไฟแล้วมันยามหนาวนี่ครับก็มาลงเวลาให้หัวหน้าเพิ่นลงเวลา
ออกค่ำ
กลับบ้านตะเวนบ่ได้เขาก็จ่ม
ครับ
ต้องกลับบ้านค่ำเนี่ย
ออกค่ำ ออกออกทันได้แจ้ง
เออ
ว่าแต่ไป
เก้าครั้งเลย
ว่าแต่ไปติ
ได้ส่ำใดก็ยังดีก็เขาบ่จ่ม
ครับเฮ็ดหยังครับอ้ายน้อยมื้อนี้
ครับนั่นแหล้วทั้งแทรกเตอร์ทั้งมันนี่ทูแหล้วเฮ็ดซุอย่าง
ซื้อยังอืม <laughs> เออพี่น้องก็ถามอยู่ครับเห็นคลิปพี่สุอิ่มนะครับว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดงานอิหยังคือได้เงินหลายแท้ก็เลยพอดีมื้อนี้ลงมาเล่นข้างล่างก็เลยเห็นจังหวะเพิ่นจดเวลาพอดีครับแต่ละคนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องสิบพู้นเนาะครับเนาะต่อมื้อเนาะ
ตัดหญ้าพร้อมเก็บหมากพร้อม เก้าสิบ
อืมเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
แปดกว่าเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่
ครับ
ไปคนละอย่างครับคนละมองครับ
คนละหม้องคือว่าล่ะแต่ละคน
เก็บก็ไปเหมาเก็บหมากอีกครับเหมา
เออมันก็มีงานเหมาตื่มหลังเลิกงานอีก
เหมา เหมาเติมหลังเลิกงานอีกครับ
ครับ
ไปเก็บไปเล็ม
เมาก็บ่พอสิได้ดอกจ้าก็ไปให้เขาว่ากันกลับบ้าน
ไปเล็มหมากให้เขา
เออ
ตะเวนเขาก็จ่ม
เพราะว่าไอ้ไทบ้านเขาเก็บบ่ร่อนปานใดก็เลยได้ไปเล็มให้เขา
โอ้ครับ
ครับก็ได้ก็ได้บ่หลายดอกมื้อละสองบล็อกสามบล็อกแล้วแต่
อะไร
อืมครับ
อะไรไม่ลั่น
บ่ได้ค่า
เมลอน
ปลาทู
พอได้ค่าปลาทูเพิ่มติ
บ่ได้ค่าปลาทูแล้วบ่ได้ผู้ละหลายดอก
<laughs> เออครับ
ครับผม
ไปเหมาก็ได้
พ่อพ่อเขาบ่ด่าให้พ่อเขาบ่
เว้าบ่ด่าติ
ผู้ละ
จ่มให้
สิบเซกยี่สิบเซกนี่ล่ะแต่ละมื้อ
อืมตอนนี้ก็มาฮอดแล้วก็มาลงเวลาไว้แม่นบ่ครับประจำมื้อเพื่อสิส่งเขาแม่นบ่
ครับแม่น
มือหนึงก็ได้เครื่องโตครับไปซ้อมมือก็ได้โตหนึงบดีประตูก็ได้
อืม
เฮ็ดไปหั้นล่ะกลับบ้านตะเวนเขาก็จ่ม
ได้ปลาทูคนละตัว
เขาก็จ่มติ
อืม
นี่ครับก็มาลงเวลากันแล้วแต่ละคนมื้อนี้ได้เท่าใดมื้อนี้ได้เท่าใด
มันมีปิ้นปลายบ่
ได้เราได้คนละครึ่ง
เป็นมือเป็นมือไป
ครับ
เว้ย
อืม
ปิ้นปลายนั่นอ๋อตับ
พี่อะไรพริกเลยเจ๊ไอพริกกีพอเย็นน้อยป่ะ
ไอ้พี่น้อยเด้บ่แม่นเอิ้นนั่น
เย็นน้อยพริกเลยเออพอดีแล้วครับ
<laughs> พี่น้องเห็นหลายๆคลิปก็ว่าโอ้อยากมาอยู่นี่นำมันก็จั่งใดเนาะพี่น้องมันเพิ่นก็สิได้คนมาแล้วล่ะครับได้คนมาแต่ไทยพู้นล่ะนะครับ
นะครับ
เออ
อืม
มือ
เออเบิ่งมือแหน่ครับติเฮ็ดงานเด้อพู้นน่ะเออมือโพงมือด้านหมดเด้พี่น้อง
ไปได้ฮอดบ้าน
ถ้าจะได้เงินเขาก็อยู่ฝากปลาบักเหย้าหมดล่ะครับ
ครับ <laughs> งานก็คือกันทั่วไปแล้วแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นได้ประมาณจั่งใดล่ะครับมันแฮ่งได้เกินแปดซุมื้ออยู่เนาะจั่งซี้นะครับช่วงนี้นะช่วงนี้จั่งซี้ล่ะเออครับ
ครับช่วงนี้ช่วงเก็บหมากก็ได้
ฝนทันได้ตก
ครับช่วงให้ตก
เกินแปดอยู่
ฝนตกก็
เป็นเป็ด
ฝนตกก็เดือนหนึ่งเฮ็ดงานสิบกว่ามื้อ
แม่นครับ
เออสิบสี่สิบห้าสิบหกมื้อ
ก็แล้ว
<laughs> แล้วแต่มื้อฝนครับฝนตกอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ก็ได้นอนทั้งอาทิตย์ครับพี่น้อง
มันก็แล้วแต่หน้างานนำคือกันกันไปเฮ็ดงานมันก็ ซุมขับรถก็สิได้ตามหน้างานเนาะได้เก้าได้สิบมันก็นั่นแต่ว่าซุมหน้างานต่างหากก็มาตรฐานแปด
ครับ อืม ครับ
อืมมันตามนั้นนะ
ช่วงนี้มัน
ถ้าซุมไปขับรถขับลาก็สิได้เก้าได้สิบก็แล้วแต่หน้างานไผยากบ่ยาก
ครับ
ต่อเนื่อง
อืม
มันหลายอย่าง
หลายอย่าง
มันบ่ได้ส่ำกันทุกคนแต่ละมื้อ
ครับ
อืมแต่ละมื้อเงินเดือนก็
เบิ่งโลดครับแต่ละคนมานี่
เงินเดือนก็บ่ซ้ำกันแต่ว่าก็บ่ลดกันปานใดแล้วครับ
มันก็บ่ลดหลายดอก
อืม
อืมบ่ลดกันหลาย
ก็คือคือก็คือมื้อนี้เนาะ หลายหลายคนก็แยกกันไปแต่ละหม้องติ ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นหยัง ก็เลยว่ามันก็ยังอะ เคิ้นว่าบ่ได้บ่ส่ำกันแม่นบ่ครับ
แม่นหน้างานไผหน้างานมันมันหลายหน้างาน
เออ ครับ หลายหน้าคือว่าล่ะครับ คนสิบสามคนบ่
ครับ
สิบสาม สิบ
เดียว
สิบคน
เหลือสิบคนครับ
สิบสิบคนเออเออ
ตอนนี้
ฝากมาจากไทยไว้เนี่ย
แม่นครับกลับบ้านอีกสอง
เหลือสิบคนเขาเจ้ากลับไปว่าหันสองแล้ว
ครับ
น่าจะนะครับเก้านี่
อืมเก้า
นี่ครับ อันนี้ก็ได้เก้าครับ ออกบ้านแต่แต่ทันได้แจ้งพู้นน่ะ
อืมมันก็ได้เก้าอืม
เข้าบ้านก็ค่ำอีกแล้วครับ
วันได้สิบ
ไหนกินในห้องนี้ครับเมียวฝากใหม่จากไทยอยู่เล่นเลย
วัน มีมือได้เก้าได้อันแต่บ่หลุดเก้าหรอกว่าไปขับรถนั่นน่ะ
เคยเยอะเนาะ
ครับ
เก้า
ป่วยไทยเลย
ได้นั่นใครอยู่พอได้โอ้พอได้ตื้มกัน
ที่บ้านเขาได้เท่าไหร่
อืม
วัน
แปดครึ่ง
นั่นล่ะครับ มื้อวานก็แปดครึ่ง มื้อนี้ก็เก้าครับ มื้อใดได้งานหลายก็เป็นสิบไปก็ว่ากันไป เหมา
ครับ
เฮ็ดงานก็ประมาณแปดกว่าเก้านี่ล่ะอืม
เที่ยห้าคนมันก็
ครับ
มีใหญ่ดอกใหญ่หลายใหญ่ปลาเห็นมันก็ต่อเนื่องมันก็ได้หลายเนี่ย
ครับ
เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ใหญ่ปลาใหญ่นั่นมันก็ต้องใช้เวลา
ครับ
เห็นบ่ล่ะปลาแต่ละปลามันก็ต้องใช้เวลาช่วยไปเสียบบล็อกเสียบบันไดเสียบนั่นเสียบนี่มันยากถึงช่วยไปเก็บบันไดอีก
<chuckles> อืม
เล็งครับเล็งเล็งเล็งงานครับ
หลายอย่าง เร่ง ว่าเขาก็บ่อยากให้เฮ็ดเกินสิบแต่ก็พา
คักเลย
ผมเนี่ย
กันเร่งจน
ผมเก่าไปเช็ดเก่า
เออ
ว่าบ่แล้วพักก็บ่ได้พักครึ่งชั่วโมงดอกกิ
เพิ่ม
<chuckles>
นข้าวแล้วก็
ลุยติครับอืม
จวดต่อ เวลาพักก็บ่ตรงดอก
ครับ
ธรรมดาก็เก้าโมงครึ่งแต่ก็ว่างยามใดพู้นล่ะพอได้กินข้าวก็ได้
แล้วเดือน เออแล้วเดือนนี้ อั่น คิดรายได้รายหยังไปครับเดือนนี้
เกมมันลากไอ้
บ่หลุดผู้ละเจ็ดดอก
อืม เจ็ดกว่าอยู่ดอกว่าติ
อืม
อืม
ครับ
เจ็ด
ประมาณนี้แหละครับ
ตั้งก็
เงินเหมามันหลายๆอย่าง
มีเนี่ยก็สิ เจ็ดพุ่นล่ะแล้วก็หก
ครับ
ไปสุตีเขาก็ยังบ่นำบ่ได้ เขายังบ่เห็นใบสลิปครับ
<chuckles> เออ
ช่วงนี้งานหลายครับทั้งลงเน็ตทั้ง
ท่านได้เซ็นซ้ำ
อา
เก็บหมากทั้ง
หลายงาน
เจ็ด
ลากบอกมันก็งาน
ก็
ครับงานหลายอย่างติ
หลาย
คนหน่อยงานหลาย
งานหลายคนหน่อย
ครับ
เลิกชั่วโมงแล้วก็ไปเหมาคือว่าอะไรครับ
อืม
อันนี้เขาก็อยากได้อันนี้เขาก็อยากได้
เออ ๆ ครับแม่นสิเป็นจั่งซั้นล่ะ
ทีนี้คนมันเฮ็ดบ่ทัน
<laughs>
มันแยกร่างได้ก็สิรวยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องถือหรอกลอตเตอรี่ก็ได้
<chuckles> เบิ่งเลิกงานมาแต่ละคนก็ทันได้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังอยู่ครับนี่จนค่ำจนมืดนี่
ว่าแล้วมีกับข้าวกับน้ำกิน
เบิ่งกระเป๋าเฮ็ดงานก็ยังวางอยู่เทิงโต๊ะอยู่เลยครับ
วัยรุ่นตีกันครับ
วัยรุ่นตีกัน วัยรุ่นก็หลายบ่แถวนี้
วัยรุ่นตีกันแหละ
อันนี้ก็วัยรุ่นก็หลายคน
<chuckles>
อ้ายก็อยู่ลพบุรี
เนี่ยเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ต้องจดเวลาครับพี่น้อง เห็นพี่น้องเห็นในคลิปต่างต่างก็สิว่า โอ้ เพิ่นเฮ็ดงานอิหยังคือพากันได้เงินดีแท้ ก็
โอ้มันไปกินแนวเนี่ยไหม
มันก็ต้องเบิ่งเวลาเพิ่นเฮ็ดงานนำเดะครับพี่น้อง ออกตั้งแต่ดึกจนค่ำ เอ้อจนจนเก้าเก้าโมง
ป่วยมาไทยครับตรงมาไทยอยู่เลยเนี่ย
บ่ <chuckles>
ถ้าจะได้เงินวันนี้ก็บ่แล้วมืดพุ่นแล้วฮะก็ได้
อืมมืดครับ
เปิดตัวกลับ
ตื่นเช้าก็
หลายอย่าง
มื้อนี้ก็กินแล้วก็เข้านอน มื้ออื่นตีห้าเอาอีกบ่บัดทีนี้
อืมตีห้าสี่สิบห้า
เอาอีกแล้ว
คุณลางเที่ยก็สี่โมงก็จั่งได้กินข้าวห้าโมงจั่งได้กินข้าว
สิแจ้งสวน
อืม
ลางมื้อก็
พู้นแหล้ว
ครับ
เที่ยงจั่งได้กินข้าว
แจ้งสวนกลับบ้านมาก็เกือบมืดพู้นแหล้วแต่ละมื้อ
บางคนก็บ่ได้กิน
อา
บางมื้อก็บ่ได้กินครับ
ข้าว
แม่นบ่
<laughs> มากินข้าวบ้าน
แต่ว่าช่วงนี้ยามออกยามออกจากบ้านตีห้าโอ๊ย
ช่วงชุลมุน
ว่ามันชุดอวกาศเนาะ แต่ละคนแต่งตัว
ครับหนาวครับอากาศเย็น
หนาวค้อมหน้าค้อมตาไปครับงาน สวยมาบัดร้อนบัดทีนี้เนาะ
โอ้ ยเจ๊ลุงมาแล้วขณะนี้
โอ
เจ๊รุ้ง <laughs> บรรยากาศค่ำค่ำครับพี่น้อง
้ อ่าไปเวิ้นเวิ้นมาแล้ว
เลิกงานมาเพิ่นก็มานั่งไล่เวลา
โอ้ยตาแก่ขา
ลงเวลาให้หัวหน้า
ใครอยากกินเค้ก
คน อ่าหัวหน้าทีมแหล้วครับ
นั่นลูกขาวอัพ
เพิ่นเป็นลงเวลาลงหยังไว้
แต่ก็
เพื่อสิจดเสนอนั่น
ดีอยู่นายจ้างมันก็บ่อิหยังมากมายเท่าใดว่าแต่เราไปตามมันบอก
ครับ
ตามเขาสั่ง
เขาก็เออ เขาก็บ่ได้เฝ้าพอปานใดดอกติ
เขาก็บ่ได้ลำดีลำไรปานใด
ครับ
อืม
ก็ ลำดีลำไรแหน่เป็นบางอย่าง
อืม
ยังไงเจ๊
อะไรกาเอออาหาร
นายจ้างก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ
โอเคอยู่ เราเฮ็ดตามเขาบอกว่า
เออ เอ้า ได้ข่าวว่ามีสิมีน้องใหม่มาเดือนใดเกาะครับ
พู้นแหล้วทำบาละใบพู้นล่ะบาด
บ่ เอา เอาเว้าให้พี่น้องฟังแหน่ เดี๋ยวพี่น้องสิถามว่า โอ้ อยากมาอยู่นำเดะ เฮ็ดจั่งใด
ตัว หลังดินไม่
อันนี้ผมกับท่านได้ถามได้ครับแต่ว่าได้ยินเขาเว้านะน่าจะประมาณนี้ยักประมาณ
ครับ
เดือนเดือนหนึงกับเดือนกว่าๆแบบคิดว่านั่นกะ
ให้เขาว่าจั่งซี้เนาะ เออ
ปลายปีแต่ว่าผมว่าน่าจะบ่นั่นหรอกเนาะบ่บ่ประมาณปลายธันวาตั้งแต่ที่ต้นมกราเนี่ยครับ
เดือนหน้า
ครับ คันมาก็น่าจะเป็นวีซาใหม่มามกราโลดติ
ผมคิด
เพราะปลายปีมันต่อวีซาเนาะ
แม่นผมคิดว่านะ แม่นครับ
ก็รอเบิ่งพี่น้องผู้ใดสิได้มาครับ มานี่ล่ะสี่คนพู้นล่ะเพิ่นว่า
สี่คนได้ยินว่านะ
ครับสี่คน
โอ้
ไปเอามาก็ขอย้ายมาก่อน
<laughs> น้องก็จะกลับอีกแล้วใช่ไหมนี่
ประกาศอีกแล้วเหลือไม่กี่เดือนแล้ว
นั่น เห็นไหม นั่นก็สิกลับแล้วครับก็สิเป็นสี่ก็สิมา เสริมกันไปแล้วครับ กำลังคนมันน้อยลงเรื่อยๆครับ งานก็มีอยู่ครับ ก็อยากช่วยอยากหยังอยู่พี่น้องอยู่อยากถามมาหลายทักมาหลายครับ แต่ว่าจั่งใดครับ มัน งานอยู่นี้เป็นงานบริษัทครับ เขาก็ต้องจัดการ ดึงหมู่ดึงพวกมาก็สิบ่ค่อยได้เว้าง่ายง่ายซะครับเนาะ
เขาก็อยากได้แต่ซุมมีใบขับขี่แล้วมา
ครับ อืม
เออครับ
ดึงมาได้ก็มาคือพร้อมเห็นงานเลยนะครับ
เออมาแล้วพร้อมเฮ็ดงานเลยติ
จะมีใบที่
คันสิเอาพี่น้องมาได้ เอ้ย คันผม คัน คันผมสิช่วยคนได้นี่ อยู่นี่เพิ่นก็เอาพี่น้องเพิ่นมาได้คือกันเดะพี่น้อง ก็บ่แม่นผมอีกเดะ เห็นบ่ซั้นนะครับ อืม แม่นบ่ซั้น ก็อันนี้เว้าสู่กันฟังครับ แจ้งเหตุผลสู่กันฟังว่า โอ้ พากันได้เงินดี อยากเฮ็ดนำแหน่ว่าซั้น อยู่หม้อง
มาอยู่นี่คักอยู่ครับบ่ได้ขับแต่ตะเกียงล่ะอยู่นี่
อืม แม่นบ่
<laughs>
<laughs> เอาซุอย่างบ่
ขึ้นคันนั้นโดดลงคันนี้อยู่นั่นล่ะ
อืมครับ
ขึ้นคันนี้โดดลงคันนั้นอยู่
แต่ละคนเนาะ
บ่ได้
มันคนน้อยลง
คัน
มื้อละสองคันสามคันยังบ่คัน
คันตะเกียงมีพวงมาลัยมันก็ใจขับเนาะ <laughs> แล้วกินน้ำมันบ่ได้ขับแต่ตะเกียง
<laughs> เพิ่นครับ บอกหมดทุกคนไปครับมื้อนี้
ครับบ่มีบอกมาแล้วบางคนก็เพิ่นก็เลิกงานแล้วเพิ่นก็บอกไปสินะ
อ๋อครับ
อ่าส่วนมากกับบางคนเขาเจ้าก็ไปนำกันจังซี่
ครับ
คือผมไปก็ไปนำผมแม่ก็สามคนสี่คนผมก็เออก็รู้กันแล้วแล้วก็มี
เออก็รู้ รู้กันแล้วลงเอ่อ ลงให้เขาเลย
คนอื่นที่บ่ได้ไปนำจังซี่นะครับอ่า
ครับ เอามาลง
ก็มาลงเวลาเช็คเวลา
ครับ ผู้ใด top form สุดครับมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิเป็นนี่แหละครับนี่พ่อใหญ่สม
อ๋อ
ไอ้สม
สิบเลยบ่ครับมื้อนี้ สิบชั่วโมง
ได้สิบชั่วโมงครับน่าลากไอ้รถเก็บหมากให้เขาอีกครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อ ครับ อืม ผู้ขับรถคือรุ่นหมู่ล่ะติ ผู้ขับรถ
เลยนะเมื่อวานเลย
มาเมื่อวานเลยมื้อนี้
ไม่ไปจอดเหี่ยววะ
หวานเอาแล้วของหมด
จอดเหี่ยววะ
<laughs> จอดเหี่ยวเลย
จอดลบมันจอดลบรถพ่วงรถพ่วงเขาอะเลย
การนั้นพอเขาเห็นเห็นเห็นว่าเพิ่นได้ได้หลายกว่าหมู่มื้อนี้ก็แต่ว่าเพิ่นก็ได้แค่นี้ได้แค่สิบนะคือหมู่เขาเฮ็ดแป้นเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็ไปเหมาต่อนะครับเออแบบบ่ได้โอแต่ว่าได้เป็นเงินเหมา
อืมครับ เออ ได้เงินเหมา แต่ว่าผู้
อ่า
ผู้เฮ็ดได้หลายมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเหมานำหมู่
แม่บ่ได้ไปเหมาหมู่เพราะว่าเวลาหมู่เหมาแล้วเพิ่นก็แล้วพอดีสิก็คือกลับบ้านนะครับ
โอ้เขาก็สิเป็นจั่งซั้น ครับอืม
อืม เฉลี่ยเงินมาก็สิต่างกันแน่เล็กน้อย
ครับครับ
ครับผมก็บ่อันนั้นกันปานใด
ครับ นั่นก็คือข้อมูลต่างต่างคร่าวคร่าวครับ บรรยากาศยามแลงแลงก็เว้าสู่กันฟัง เว้าสู่พี่น้องผู้ที่มาฟัง
มันก็มี top form แน่ทุกคนแต่ละมื้อ
ครับ <laughs> บ่คือกันดอกติ ครับ เอามามาพี่น้องผู้ใดสิสมัครมาก็สมัครมาครับ ได้ข่าวว่าสิเปิดเร็วเร็วนี้ล่ะ งานอิสราเอลนี่ครับ หนาวแล้วค่ำแล้ว ค่ำเร็วครับ
เปิดเมื่อไหร่
เอ้า คิดว่า
เดือนนี้แหละเนาะ
เห็นว่า เห็นว่ากลางเดือนบ่
หมู่ผม
หรือปลายเดือนนี้บ่
หมู่ผมก็ว่าได้มื้อไปตรวจโรคแล้วว่ามื้อใดบุล่ะลืมถาม
ของรุ่นสิมานี่แม่นบ่สุดท้ายนี่
ของซุ่มซุ่มเขาเปิดที่สมัครใหม่นี่นะ
ตรวจโรคตรวจหยังแล้วเด้อล่ะอยู่บ้านก็ได้
เออครับ แม่นบ่
โทรถามว่าได้มื้อ
ครับ
ตรวจโรคแล้ว
อืม เอาซั้นล่ะพี่น้อง จั่งใดมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวการรับสมัคร พี่น้องก็ถามมาหลายอยู่ดอก มีข่าวคราวจั่งใดก็สิลงใน YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งแบบนี้แหละครับ ก็รอติดตามครับ ผู้ใด มื้อใดสมัครแล้วไปครับ สิมาบอกวิธีสมัคร สิบอกข่าวมาแจ้งพี่น้องรับรู้รับทราบอยู่ดอกครับ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปคือใส่หมวก